สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะพานักเรียนมาทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ ในกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง ในเรื่องของการจำแนกสัตว์นั่นเองค่ะ ให้นักเรียนเตรียมแบบฝึกหัด และก็อุปกรณ์การเรียนให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อที่นักเรียนจะได้ไม่มีภาระงานนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ สำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียนนะคะทำกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง ในเรื่องของการจำแนกสัตว์ ให้นักเรียนนะคะนำแบบฝึกหัดขึ้นมานะคะ เปิดหนังเปิดแบบฝึกหัดไปในหน้าที่ ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด นะคะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะทำกิจกรรมไปพร้อมกันเพื่อลดภาระงานของนักเรียนนั่นเองค่ะ ซึ่งในเรื่อง เกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะ คุณครูได้พูดไปเมื่อวานใช่ไหมคะ ที่คุณครูให้นักเรียนไปดูวิดีโอใช่ไหมคะ แล้วให้นักเรียนจำไว้นะคะ ซึ่งคุณครูได้พูดเกี่ยวกับความหลากหลายของสิ่งมีชีวิต ซึ่งการที่มีสิ่งมีชีวิตนะคะ หลายชนิดหรือว่าหลากหลายสายพันธุ์ใช่ค่ะใช่ไหมคะ ในบริเวณหนึ่งบริเวณใดนะคะ แม้สิ่งมีชีวิตพันธุ์เดียวกันก็ยังมี ความแตกต่างกันนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า มีอะไรบ้างนะคะในกิจกรรมครั้งนี้นะคะ และคุณครูได้พูดเกี่ยวกับการจัดจำแนกไปด้วยใช่ไหมคะ ซึ่งเราจะใช้ในเรื่องของเกณฑ์การมีกระดูก สันหลังใช่ไหมคะ ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสองประเภท นั่นก็คือ ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไป ทำกิจกรรมร่วมกันเลยค่ะ เราก็จะมีรูปภาพให้นักเรียนใช่ไหมคะ ซึ่งจะมีสัตว์ชนิดต่างๆเลยแตกต่างกันทั้งหมด สิบสอง ภาพใช่ไหมคะ ภาพแรกก็คือปะการังค่ะ ภาพที่สองนะคะ ไส้เดือนดิน ภาพที่สาม ปิง ภาพที่สี่ เป็ด ภาพที่ห้า แมว ภาพที่หก กบ ภาพที่เจ็ด เต่า ภาพที่แปด ปลานิล ภาพที่เก้า ฟองน้ำ ภาพที่สิบ ดาวทะเล ภาพที่สิบเอ็ด กุ้ง ภาพที่สิบสอง หอยแครงนะคะ ซึ่งจากทั้งหมด สิบสอง ภาพนี้นะคะ นักเรียนจะต้องนำไปใช้ในการทำกิจกรรมนะคะ ไปเริ่มที่คำถามก่อนทำกิจกรรม ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อนะคะ ข้อที่หนึ่งคือ กิจกรรมนี้มีวัตถุประสงค์ อะไรนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนสามารถที่จะสต็อปไว้แล้วก็เขียนคำตอบไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ ใครไม่ทันข้อไหนสต็อปแล้วเขียนตามนะคะ แล้วค่อยเปิดฟังไปต่อนั่นเองนะคะ อ่ะคำตอบก็คือเพื่อศึกษาและจำแนกประเภทของสัตว์ชนิดต่างๆได้นั่นเองนะคะ ในกิจกรรมครั้งนี้ที่เราจะจัดการจำแนกสัตว์นั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะในคำถามที่สองนะคะ ถามว่านักเรียนคิดว่า จะใช้เกณฑ์ใดนะคะในการจัดจำแนกสัตว์และสามารถจำแนกสัตว์ได้กี่ประเภท ซึ่งเมื่อวานคุณครูสอนไปจำแนกได้กี่ประเภทคะ อ่าเก่งมากค่ะ ใช้ จำแนกได้สองประเภทนั่นเองนะคะ ก็คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็สัตว์ที่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ โดยใช้เกณฑ์การมีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการบันทึกผลการทำกิจกรรมนะคะ ซึ่งคุณครูก็ จะต้องให้นักเรียนนั้นแบ่งเป็นสองทีมนั่นก็คือทีมที่เป็นสัตว์มีไม่มีกระดูกสันหลังแล้วก็ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ ซึ่งนักเรียนจะต้องเขียนเป็นแผนภาพขึ้นมาโดย ดูจากในหน้าที่ห้าสิบหกก็คือสัตว์ทั้งหมดสิบสองภาพมาแยกนั่นเองนะคะ คุณครูก็จะ แยกได้ดังนี้นั่นเองค่ะ โดยสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนะคะ ได้แก่อะไรบ้าง สัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังก็คือจะไม่มีโครง จะไม่มีโครงล่างหรือโครงกระดูกใช่ไหมคะ ส่วนสัตว์มีกระดูกสันหลังก็จะมีโครงกระดูกหรือมีกระดูก มีโครงสร้างนั่นเองนะคะ ซึ่งเราก็จะมาไล่ทีละภาพใช่ไหมคะ เช่นปะการังนะคะ เป็นกระดูกสันหลังหรือไม่คะ ไม่ เราก็จะอยู่ในกลุ่มนี้นะคะ ไส้เดือนดินมีไหมคะ ไม่เป็นนั่นเองนะคะ ปิงเป็นไหมคะ ไม่เป็นนะคะ เป็ดมีกระดูกไหม มี จัดอยู่ในสัตว์มีกระดูกสันหลังเป็นต้นแบบนี้นั่นเองนะคะ ให้นักเรียนเขียนให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นค่ะ เราไปต่อที่คำถามหลังทำกิจกรรมค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ สัตว์ชนิดใดบ้างที่ไม่มีกระดูกสันหลังใช่ไหมคะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกนะคะ ในสี่เหลี่ยมหน้าคำตอบที่ถูกต้องเลยนั่นเองนะคะ คุณครูไม่ขอทำให้ดู แต่นักเรียนนั้นจะต้อง นำเครื่องหมายถูกนั้นไปเขียนลงนั่นเองนะคะ มีอะไรบ้างที่เป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ ข้อที่สองค่ะ สัตว์ชนิดใดบ้างที่มีกระดูกสันหลังคะ เช่นกันค่ะ นักเรียนก็ใส่เครื่องหมายถูกในกรอบสี่เหลี่ยมนั่นเองนะคะ ซึ่งก็จะประกอบไปด้วยเป็ดปลานิลแมวกบเต่านะคะอ่า ต่อมาค่ะ ในข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อ ใช้การมีกระดูกสันหลังเป็นเกณฑ์นะคะ สัตว์สามารถแบ่งสัตว์ได้กี่ประเภทอะไรบ้าง อ่า แบ่งได้กี่ประเภทคะ ที่เราสรุปกันไป อ่าสองประเภทนั่นเองค่ะ ก็คือสัตว์มีกระดูกสันหลังแล้วก็ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ การบ้านค่ะ ก็คือในหน้าที่ ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด นี้เองค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนให้เสร็จแล้วถ่ายรูปส่งมานะคะ เพื่อเป็นการเช็คคะแนนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์กับคุณครูก้อย ก็มีเพียงแค่กิจกรรม สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะทำให้เสร็จแล้วส่งค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ